นี่มันหมดอนาคตแล้วประเทศไทยเมื่อเป็นอย่างนี้พังหมดแล้วล่ะครับ เพียงแต่มันยังไม่ตายทันทีครับ ระบบรัฐเนี่ยเวลามันจะตายเนี่ยมันเหมือนคนที่ สตังเยอะครับ ไม่ยอมตายแล้วครับเสียบนู่นเสียบนี่เสียบสายยางเสียบเครื่องช่วยหายใจเสียบหลอดอาหารสายระยงระยางไปหมดนี่คือรัฐไทยวันนี้ครับ เหมือนคนไข้ที่ สายเต็มไปหมด แน่นอนไม่ตายง่ายหรอกครับ ใช้เวลาครับ พอจะตายก็กระตุ้นหัวใจ พอกระตุ้นหัวใจก็ ยังทรงพระเจริญกันอยู่ก็อยู่กันไปสิครับไม่เป็นไร <laughs> อาจารย์ศิรณีอาชวานันทกุลนักวิชาการอิสระโพสต์เฟซบุ๊กยกเหตุการณ์รุนแรงในสหรัฐเปรียบเทียบไทย ชี้วุ่นวายขนาดไหนสุดท้าย ระบบเดินหน้าต่อไม่มีรถถังออกมาล้างไพ่ครับนี่ลงเดลินิวส์ครับ ที่ผมหยิบมานี่ก็เพื่อให้เห็นว่า ในเมืองไทยก็มีคนตาสว่าง เยอะ แต่ว่าเขาจะพูดแล้วมันเป็นข่าวไหมเนี่ยต้องมีฐานะทางสังคมชาวนาคนหนึ่งพูดอาจจะไม่ได้ยิน แต่นี่เป็นนักวิชาการ นะครับ คุณเสรีนีนี้ โพสต์เมื่อวันที่7 มกราครับพอเห็นเหตุการณ์จากอเมริกาก็โพสต์ นางสาวเสรีนีอัชวนันทกุลนักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์นักเขียนนักแปลชื่อดัง นะครับ โพสต์เฟซบุ๊กสารินีนี่ครับ นามสกุลบอกชัดเจนไม่ได้มั่ว เจ้าของเขาพูดเองนะครับ เขาพูดถึงความรุนแรงที่กลุ่มผู้สนับสนุน โดนัลด์ทรัมป์บุกอาคารรัฐสภาสหรัฐ กรุงวอชิงตัน ขัดขวางการรับรองให้โจไบเดนเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการแต่ท้ายที่สุดรัฐสภาสหรัฐก็เดินหน้าพิจารณารับรองจนเสร็จสิ้น โดยเขียนข้อความระบุว่า เนี่ยค่ะ วุ่นวายขนาดไหนสุดท้ายระบบก็เดินต่อไม่มีรถถังออกมาล้างไพ่ โยนกติกาทิ้ง ใครชอบเปรียบเทียบม็อบไทยกับอเมริกาเทียบให้ตลอดรอดฝั่ง เทียบให้ตลอดรอดฝั่ง ไปถึงตอนหลังเหตุการณ์ด้วยนะ เป็นยังไงครับ แสดงให้เห็นว่า สิ่งที่เราคุยกันเนี่ยเป็นประเด็นที่ใครก็เห็นยืนยันแล้วว่าใช่แน่ ระบบสองระบบนี้มันต่างกันและประเทศไทยก็ใช้เงื่อนไขการบุกนี้ทำรัฐประหาร แล้วยังจะทำอีกนะครับ อย่างนี้มาให้ผมเรียกว่า ระบบราชาธิปไตยไทยกำลังเสียบสายยาง นอนติดเตียงได้อย่างไรก็ต้องเรียกว่าติดเตียงครับ ไม่ติดเตียงยังไงอะ รัฐประหารแล้วรัฐประหารอีกก็ไม่ชนะสักทีเลือกตั้งก็ไม่ชนะจนกระทั่งสุดท้าย เลือกตั้งก็ยังเขียนรัฐธรรมนูญอีกให้250มาโหวตให้ประยุทธ์เป็นนายกได้ ก็ยังไม่ชนะอีก ก็เลยใช้วิธีการเขย่งคะแนนช่วย เขย่งแล้วก็ยังไม่ชนะอีกยุบพรรคซื้องูเห่า อย่างนี้ไม่เรียกว่าคนไข้ติดเตียงแล้วจะเรียกอะไรไม่ทราบครับ เหตุการณ์คุณทำนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ อาจจะเก็บไปคุยกับท่านอีกทีหนึ่งวันจันทร์ดูเหตุการณ์ก่อนถ้าข่าวนี้ยังสำคัญอยู่นะครับ วันนี้ต่างประเทศ เขาโพสต์ข้อความประนามกันเต็มโลกเลยครับ อ้าวแล้วทำไมไทยไม่ประนามล่ะแสดงว่าไทยทำถูกไงที่ยึดทำเนียบเปล่าฮะมึงเล็กเกินไปที่กูจะประนามมึง <laughs> คือความสำคัญของไทยมันน้อยปล่อยให้มึงตายซากเองก็แล้วกันมึงนอนติดเตียงแล้วมึงก็ตายกันเองก็แล้วกันประชาชนจัดการกันเอง แต่อเมริกานี่เขาเป็นมหาอำนาจ จึงต้องมีข้อเสนอมีความเห็นจากต่างประเทศทั่วโลก ส่วนประเทศไทยนี่มาหอยอำนาจไม่ใช่มาหามาหอย <laughs> ที่ผมพูดอย่างนี้ ตั้งชื่อเรื่องไว้ ว่า ม็อบมีเส้นอเมริกาคาที่ ม็อบมีเส้นไทยได้ดิบได้ดี เดี๋ยวจะบอกเอ๊ะสุนัยมึงยกเมฆเองไอ้เฮ้อ เปล่า รู้กันมานานแล้ว นี่คือ คำพูดวลีทอง เมื่อปี 2551 10 กว่าปีที่แล้ว คนพูดคนนี้เป็นรัฐมนตรีมหาดไทย ในสมัย คุณสมัคร ในสมัย คุณสมชายเป็นนายก ท่านอาจจะบอกอ้าว ก็มันเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยพวกคุณนี่หว่า ก็เลยพูดเปล่า ก่อนที่แกจะเป็นนั้นแกเป็นคนสนิท กับสมเด็จย่า เป็นผู้บัญชาการ ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ คนเป็นผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนั้นต้องสนิท กับวังครับ สนิทกับสมเด็จย่าใกล้ชิดที่สุด แล้วเป็นคนโปรดด้วย แล้วต่อมามาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตอนรัฐประหารปี 49 แกก็ เป็นคณะรัฐประหารกับเขา คือแกเห็นปัญหาทั้งซ้ายทั้งขวาเลย คืออยู่ในวังเลยครับ แต่แกเห็นว่ามันไม่ถูกต้อง แต่ว่าคนอยู่ในวังก็ไม่กล้าพูด พูดได้มากที่สุดก็คือ ม็อบมีเส้นครับ วันที่พันธมิตร กับกปส.ยึดอำนาจนั้นเนี่ย ก่อจลาจลเนี่ย คนท่านผู้นี้อยู่ในโครงสร้างรัฐมนตรีนะครับแล้วท่านเห็นเองแล้วท่านปราบไม่ได้ ไปพูดในสภาท่านบอกม็อบมีเส้น พลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะครับ พลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะเป็นคนใกล้ชิดในวัง แต่ไม่เห็นด้วยกับการก่อจลาจลของพันธมิตรและกปปส.และรู้ด้วยว่า ในวังหนุนหลัง แต่พูดไม่ได้มาก ดังนั้นวลีทองที่บอกว่าม็อบมีเส้นพูดในสภานะครับไม่ใช่พูดข้างนอกนะ พูดในสภาเลย จนกระทั่งพูดกันซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าจากม็อบมีเส้นมันเป็นม็อบเส้นใหญ่ แล้วเส้นใหญ่ใครอะที่ตำรวจจับไม่ได้อะ มหาดไทยไม่กล้าจับใครอะ ถ้าไม่ใช่วังแล้วจะเป็นใครล่ะครับ ดังนั้นนี่คือหนังสือผู้จัดการลงครับโกวิท จองเวรม็อบมีเส้นอ้างประวัติศาสตร์ครม.จรจัดสองรอบ เป็นรัฐคณะรัฐมนตรีแต่บริหารประเทศไม่ได้เพราะมันยึด ทำเนียบหมดเลย พวกเสื้อเหลือง ดังนั้น ตัวคุณโกวิทวัฒนะเนี่ยเขาจึงเห็นปัญหา แล้วเห็นว่าอย่างนี้มันไม่ถูกแต่พูดไม่ได้ มันจึงต่างจากอเมริกาไง เพราะว่าระบบอเมริกานั้นมันเป็นของประชาชนแล้วอำนาจ แต่ประเทศไทยมันเป็นของราชาธิปไตย การ มีนายกที่ชื่อสมัครสมชายก็เพียงแต่ เป็นภาพจอมปลอมเป็นภาพลวงตาเท่านั้นเอง เขาก็เลยเห็นปัญหาก็เลยพูดไม่ได้พูดได้แค่ม็อบเส้นใหญ่ม็อบมีเส้น คำว่าม็อบมีเส้นนี้กลาย ในปี 2000 ในปีนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวปีอะไร 2505 2500 เท่าไหร่ 2551 กลายเป็นวาทะแห่งปีนะครับ วันนี้ผมเลยมา เอามาประกอบเหตุการณ์เปรียบเทียบ การยึด สถานที่ราชการที่เป็นศูนย์กลางบริหารระหว่างอเมริกากับไทยท่านจะได้เห็นตาสว่าง แล้วไม่ต้องมาเถียงกันอีกแล้ว ไอ้พวก รับจ้าง IO ทั้งหลายทหารตำรวจที่รับจ้างทำงานผมไม่ได้ว่าคุณหรอกเพราะคุณทำตามหน้าที่แต่หัดฉลาดด้วย ไอ้ที่เข้ามา ก่อกวนก็ไม่เป็นไรครับ เอานะฮะ ปรากฏว่าวันนี้ เหตุการณ์ที่อเมริกามันเผชิญ ประจวบเหมาะกันพอดีครับ ทักษิณ พูดเรื่องของท่านเอง เกี่ยวกับปัญหาการเมืองไทย โดยตอนที่สัมภาษณ์นั้นเหตุการณ์ในอเมริกายังไม่เกิดคนละตอนกันนะครับแต่อยู่ใกล้ๆกันพอดี สัมภาษณ์ก็รู้สึกจะเป็นวันเดียวกันอาจจะก่อนเหตุการณ์ในอเมริกา ดังนั้นอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องจงใจที่จะมาพูด ที่ทักษิณจะพูดถึงเรื่องอเมริกาไม่เกี่ยวเลยครับ เอาซะเอาชัดก่อนนะ แล้วมาตีพิมพ์เมื่อวันที่7สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Thai Enquirer แล้วเขาแปลมา ประเด็นสำคัญตรงนี้ที่ต้องขมวดก็คือทักษิณบอกว่า ไทยเป็นรัฐซ้อนรัฐ ท่านเพิ่งรู้ เมื่อก่อนไม่รู้ครับก่อนมาเป็นนายกไม่รู้พอมาเจอแล้วถึงรู้ ทักษิณชินวัตรให้สัมภาษณ์กับสื่อไทย Enquirer ยอมรับก่อนรัฐประหารปี 49 ยังเดียงสาทางการเมือง ไม่รู้ว่าไทยเป็นรัฐซ้อนรัฐ ชี้การลุกขึ้นประท้วงของนักศึกษา คือภาพสะท้อนความต้องการประชาธิปไตยไม่เอาทหารและไม่เอาการรับรอง รัฐประหารจากสถาบัน อันนี้ก็มีเหตุผลนะครับ ท่านทักษิณนี่วัน ที่เกิดเหตุการณ์ 14 ตุลาท่านไม่ได้มาอยู่ในเหตุการณ์นะครับท่านเรียนอยู่เมืองนอก ผมนี่เป็นนักศึกษา แล้วผมต่อสู้กับถนอมประภาส ท่านเป็นนักเรียนนายร้อยนะช่วงนั้นนะ อาจจะจบร้อยตรีแล้วมั้ง แล้วรู้สึกจะไปเรียนต่อต่างประเทศท่านเลยไม่ได้อยู่ตรงนั้น ผมเลยเตอตาสว่างนานแล้ว <laughs> ท่านก็เลยบอก เมื่อก่อนท่านไร้เดียงสาท่านไม่รู้จริงๆ มีอีกตอนหนึ่งที่สัมภาษณ์ผมโค้ดมาจาก Voice TV ที่เขาโค้ดคำพูดของท่านและผมมาไฮไลท์ให้ท่านดูนะครับ ท่านบอกว่ารัฐไทยเป็นรัฐพันลึกคำว่าพันลึกก็คือ Deep State คือมันไม่ จะเรียกว่าอำนาจนอกระบบมันซ่อนตัวอยู่ ท่านเข้าใจเสียให้ชัดเจน แล้วเวลาวิเคราะห์สถานการณ์มองเหตุการณ์จะได้ง่ายขึ้น เสื้อเหลืองที่ยังโง่อยู่เนี่ยกรุณาทำความเข้าใจเสียว่าการเข้าใจข้อมูลที่เป็นจริงเนี่ย ระบบรัฐที่เป็นจริงโดยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์หลักฐานทางวิทยาศาสตร์อื่นๆมารับรองเนี่ยจะทำให้เรามองเห็นอนาคตประเทศชาติได้ ดังนั้น รายการของเราถ้าท่านดูแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์ไปมากๆเนี่ยนะครับตาสว่างกันเยอะๆเนี่ยนะประเทศชาติมันจะเกิดการสมดุลเปลี่ยนแปลงอย่างสันติวิธีได้เอง เพราะคนไม่ต้องมารบกันเพื่อกษัตริย์ไม่มีหรอกครับ แต่วันนี้ยังจะรบกันเพื่อกษัตริย์เพราะเข้าใจประชาชนเกลียดประชาชนอีกฝ่ายหนึ่ง หาว่าจะไปล้มกษัตริย์เขาไม่ได้ล้มเขาจะปฏิรูปกษัตริย์ แล้วให้อยู่กันได้แบบอังกฤษมันจะไปล้มยังไงล่ะ เข้าใจนะครับ นายสุนัยนี่ชัดเจนผมไม่ไปได้ล้มไม่ได้เคยเสนอเรื่องล้มเลย แต่เสนอให้ตาสว่างเพื่อที่จะได้ให้ปรับขบวนเข้ามาหากันกษัตริย์ก็ปรับตัวได้เมื่อประชาชนปรับตัวแล้วกษัตริย์ จะไปหลอกคนนู้นคนนี้ว่าต้อง พระองค์ท่านเป็นตัวอย่างแห่งการอดออมใช้จ่ายอย่างประหยัด ประหยัดยังไงล่ะครับ เดินทางท่องอยู่ในเยอรมันนี่มันค่าเช่ามันถูกนักเลยครับ ซื้อทั้งโรงเช่าทั้งโรงแรมซื้อทั้งพระราชวังใหม่สร้างพระราชวังใหม่ นุ้ยก็ไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์ท่านก็อยู่เยอรมันมันประหยัดยังไงล่ะครับ เราตาสว่างก็ไม่ดีเหรอ ประหยัดยังไงล่ะครับ ใช้งบ750ล้านสร้างห้องนอนอยู่บนเครื่องบิน ประหยัดยังไงล่ะครับใช้54ล้านสร้างส้วม บนเครื่องบินส้วมนี่มันยังแพงกว่าส้วมทองคำอีกนะ54ล้านนี่ ผมถึงบอกว่าถ้าประชาชนตาสว่าง ไม่เป็นเครื่องมือ ของอำนาจรัฐพันลึก มาทำความเข้าใจเสีย เข้าสู่ประชาธิปไตยเสียกษัตริย์ก็ต้องปรับตัวเองครับ แล้วท่านก็อยู่ได้แต่มันผ่านความเจ็บปวดหน่อยเท่านั้นเอง ขอให้พี่น้องทหารตำรวจเข้าใจอย่างนี้ด้วย นะครับเราช่วยกัน อันนี้Voice TV Voice Online บอกว่ารัฐไทยเป็นรัฐพันลึก เราคือรัฐซ้อนรัฐ นี่คำพูดของทักษิณนะ เราคือรัฐซ้อนรัฐที่มีบางอย่างอยู่ด้านหลัง เวลาที่คุณแข็งแกร่ง คุณจะไม่มีปัญหากับพันธมิตร คงไม่ได้หมายถึงกลุ่มพันธมิตรนะหมายถึงว่ามิตรทั่วๆไปนี่คุณจะไม่มีปัญหากับพันธมิตรพวกเขาจะซื่อสัตย์ตั้งใจทำงานไอ้พวกนักการเมืองก็ซื่อสัตย์ทำงานเต็มที่ระบบมันเข้มแข็งแล้ว แต่พอรัฐซ้อนรัฐเริ่มทำงาน ถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยแบบสุนัยก็คือเมื่อวังเริ่มทำงาน นั่นคือเวลาที่คุณต้องระวัง นั่นคือเวลาที่คุณต้องระมัดระวังทักษิณกล่าว อ้าวผมเอาข้อความสำคัญสำคัญที่จะมาเป็นบทเรียน วันนี้ให้ท่านดูนะครับ อดีตนายกคนที่23ของไทยระบุว่า กว่าที่เขาจะรู้ว่ารัฐซ้อนรัฐเริ่มทำงานและเริ่มไม่ชอบเขา ก็เป็นช่วงปีสุดท้ายของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีวาระแรก เนื่องจากเวลานั้นเริ่มมีการประท้วงที่ผิดปกติเกิดขึ้น แต่หลังจากนั้นเขาได้รับ การเลือกตั้งกลับมาใหม่ โดยมีที่นั่งสสในสภา377ที่นั่ง เกินครึ่งตอนนี้พรรคเดียวเลย แต่ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เขากลายเป็นเหยื่อของความสำเร็จของตัวเอง เห็นไหมฮะ อีกตอนหนึ่งครับ อีกตอนหนึ่งนี่ตอนนี้น่าสนใจนะครับ พูดถึงการชุมนุมของเด็ก เยาวชนวันนี้ คุณทักษิณบอกว่าคนรุ่นใหม่ตอนที่เขายังเป็นเด็ก อย่าลืมว่าวันที่คุณทักษิณเป็นนายก มีนโยบายซื้อแท็บเล็ตให้เด็กฉลาดส่งให้เด็กยากจนดู ให้ใช้ให้รู้จักใช้ให้รู้จักติดตามเทคโนโลยีเนี่ยนะ เด็กที่ประท้วงวันนี้ ยังอยู่ชั้นมัธยมอยู่ชั้นประถมกันอยู่ครับ เหตุการณ์มา10 กว่าปีแล้วนะ เพนกวินก็ดี นะครับน้องลุงก็ดีน่าจะอยู่อายุ10 ขวบเท่านั้นเองนะครับ นี่มันยาวมาพอสมควรแล้วนะครับบ้านเมืองเนี่ยวิกฤตเนี่ย แล้วในที่สุดมันก็ตอบคำถามได้เอง เด็กเหล่านี้ที่ถูกครอบงำโดยรัฐบาลเผด็จการหรือราชาธิปไตยเนี่ย สามารถตอบคำถามได้เองเพราะกลไกของระบบ มันเน่าเฟะมันพังทลายโดย พังทลายทางการครอบงำแล้ว พูดง่ายกะลารั่วแล้วนะครับ ท่านทักษิณบอกว่าคนรุ่นใหม่ ตอนที่เขายังเป็นเด็ก เขาได้ยินพ่อแม่และคนอื่นๆพูดว่า ฉันจะได้งานใหม่รถใหม่บ้านใหม่ เมื่อ20 ปีที่แล้ว แต่พอมาตอนนี้ เขานั่งฟังพ่อแม่คนเดียวกันนั่นแหละ เขานั่งฟังพ่อแม่พูดอีกครั้งว่าฉันกำลังจะตกงาน กำลังจะสูญเสียรถ กำลังจะสูญเสียบ้าน คนรุ่นใหม่คิดว่าก่อนหน้านี้เรามีอนาคตที่สดใส แต่ทำไมตอนนี้อนาคตมันกลับดูมัวหมอง ท่านทักษิณก็พูดในฐานะที่ท่านเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี แต่ผมคิดว่า แม้ผมไม่เอามาอ่าน ประชาชนท่านที่อ่านเรื่องนี้ก็เข้าใจเอง แต่ที่ผมเอามาเสนอขณะนี้คือเอามาเสนอให้เปรียบกับเหตุการณ์ในอเมริกา ไอ้ผู้นำเสื้อแดงบางคนก็มักจะโจมตี หาว่าสุนัย พูดอย่างนี้ทำให้เขาลำบาก มันไม่เกี่ยวกันนะฮะ ผมพูดความจริง พูดอย่างนี้ทำให้ ครอบครัวเขาลำบาก เอ๊ะ ก็ท่านพูดของท่านเอง แล้วข้อเท็จจริงนี้ประชาชนก็เข้าใจเพียงแต่ผมเอามา เปรียบเทียบเชิงเปรียบเทียบให้ดู ให้ตาสว่างให้ชัดเจนไอ้มึงเนี่ยเป็นผู้นำเสื้อแดงอ้างว่าเป็นผู้นำเสื้อแดง แล้วมึงยังหลอกลวงคนเสื้อแดงอีกเนี่ยมึงดูเงาโตมึงเองบ้าง นะครับ ผมไม่ได้ว่าไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ <laughs> ท่านเห็นคนทรยศใช่ไหมครับ คนทรยศอุดมการณ์นี่ มันก็จะอวดอ้างว่ามันยังเป็นประชาธิปไตยอยู่นั่นแหละ ไอ้เรื่องอย่างนี้ในประวัติศาสตร์เยอะแยะ ผมหยิบเรื่องนี้มาเพื่อให้ท่านเห็นว่า วันนี้เราช่วยกัน คนที่มั่นคงต่ออุดมการณ์ประชาธิปไตย คนที่ซื่อสัตย์ต่ออุดมการณ์ประชาธิปไตยซื่อสัตย์ต่อประชาชน มันต้องเปิดเผยให้ประชาชนเห็นความจริงสิ ไม่ใช่ไปพูดบิดเบือน ใส่เสื้อเหลือง ไปเข้าอบรมหลักสูตรจิตอาสา เสร็จแล้วยังบอกว่าครอบครัวชินวัตรก็ใส่เสื้อเหลืองพรรคเพื่อไทยก็ใส่เสื้อเหลืองไอ้นี่มันตะแบงและไอ้หมอนี่ แถมยังตัดผมหัวเกรียนอีกเดี๋ยวมันมาฟ้องผมอีก <laughs> ที่มันตัดหัวเกรียนมันตัดก่อนนะ <laughs> มันตัดก่อนรอ10ขึ้น <laughs> โอเคไอ้ทรงผมประหลาดนี่ไอ้นี่มันทำมานานแล้ว เอานะฮะอีกตอนหนึ่ง ท่านทักษิณพูดถึงเรื่องนี้ ซึ่งทำให้เรารู้เข้าใจได้มันเป็นเวลาประจวบเหมาะเลยนะครับ นี่ครับ ทักษิณเชื่อว่าการลุกขึ้นมาของนักศึกษา และกลุ่มคนรุ่นใหม่นั้นไม่เกี่ยวกับการได้กลับมาประเทศไทยของเขาหรือไม่ หมายว่าไม่ได้เกี่ยวกับการกลับมาของทักษิณจะได้กลับหรือไม่กลับก็ไม่เกี่ยวกัน เพราะการลุกขึ้นมาของคนรุ่นใหม่เป็นความพยายามที่จะมองหาอนาคตของตัวเองผ่านระบบประชาธิปไตย พวกเขาอยากเห็นประชาธิปไตยในประเทศไทย แต่ประเทศไม่มีประชาธิปไตยมานานหลายปี เขาไม่อยากให้ทหารเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองไทย พวกเขาไม่ต้องการรับรองการรัฐประหารจากสถาบัน กษัตริย์ นั่นคือสิ่งที่ผมมองเห็นได้ และที่มึงอ้างเป็นผู้นำเสื้อแดงเป็นผู้นำฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย มึงไปขวางเขาทำไมอะ ไปขวางเยาวชนเขาทำไม บอกว่า กลุ่มคณะราษฎรอย่าชุมนุมนะให้เลื่อนการชุมนุมเสีย วันที่14 ตุลาเนี่ยในหลวงจะเสด็จผ่านทั้งนั้นอย่าชุมนุม ถ้าไม่มีประเด็นกษัตริย์ชนะแน่นอนประยุทธ์ขับไล่ประยุทธ์ได้วันนี้มันขับไล่ได้ที่ไหนฮะประยุทธ์ วังเขาอุ้มแล้วเต็มที่ แล้ววันนี้ยังบอกผมมาถ่ายกำลังให้ กลุ่มราษฎร เอาเถอะพูดไปก็ดีถ่ายกำลังให้ก็ดีแต่ว่าจะมายุบเสื้อแดงนี่มันคนละเรื่องกันแล้ว นี่คือเล่ห์กระเท่ ของคนที่ อับจนทางการเมืองแล้ว สุดท้ายท่านทักษิณพูดว่า พวกเขายังอายุน้อย นะครับ แต่ มีความตั้งใจที่ดี ผมว่า ถ้าเราพูดคุยกันได้ ทุกอย่างมันจะจบลง อย่าไปพยายามคิดว่าคนที่พูดอะไรตรงข้ามกับเราเป็นคนไม่ดี เราต้องนั่งลงฟังความเห็น แล้วเราจะเห็นมุมมองใหม่ๆที่ดีแล้วประเทศก็จะกลับไปเป็นปกติได้อีกครั้ง ทักษิณได้ทิ้งท้ายไว้ ผมว่าสิ่งที่ทักษิณพูดนี่ ชี้ ขุมสมบัติทางการเมือง นะครับ ให้แก่เผด็จการไทยเลยนะว่า อย่าแข็งขืนเลย ยอมรับกลไกประชาธิปไตยเสีย นี่ผมตีความนะแล้วไม่ต้องวิตกกังวลว่าทักษิณจะกลับไปเป็นนายกถ้าไม่เป็นแล้วผมยืนยันได้ว่าท่านไม่กลับไปเป็นนายกแล้ว ประเด็นนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ต้องไปวิตกกังวล แต่เอาประเทศไว้ก่อนก็แล้วกัน สถาบันกษัตริย์นั้น ก็จะได้อยู่ได้ ดังนั้นวันนี้ ถ้าคนในวัง เสนาธิการในวังตอนขณะนี้เรารู้ว่าคนสำคัญที่สุดก็คือนุ้ยกับก้อยและก็รอสิบนี่แหละ3คนนี้แหละครับ ถ้าเราได้กดแชร์กดไลค์ไปถึงหูถึงตา เอาไปพิจารณาเถอะครับ ก็สถาบันกษัตริย์ไม่ล้มครับอยู่ได้ และจะอยู่ได้อย่างสบายด้วย แต่ว่า เจ็บปวดนิดหน่อยนะ เหมือนกับเจ็บแค่เอาเข็มจิ้มนิ้วเพื่อจะตรวจน้ำตาลในเลือดเท่านั้นเองไม่ได้เจ็บมากหรอก ไม่มีใครเขาล้มหรอก แต่ถ้าดื้อดึงไปอย่างนี้เรื่อยๆแล้วก็แน่นอนฮะสถานการณ์มันจะไปมันเรื่อยๆ เอานะครับ